สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับจะมารีวิวนะครับ ลำโพงนะครับแหลมโดมนะครับแบบ Silk Dome Tweeter นะครับของ AQ นะครับรุ่นนี้เลย อันนี้เป็น tweeter นะครับแบบ Silk Dome 1 นิ้วนะครับเป็นโดมผ้านะครับ งานสวยเลยนะครับตัวนี้ มีบล็อกนะครับสำหรับให้ใส่เยอะมากนะครับตั้งแต่แบบตั้งบนคอนโซลนะครับ ลักษณะครับขายึดแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับนะครับบางที ใส่นะครับกับ ด้านหน้าคอนโซลเดี๋ยวนี้ครับอย่าง D-Max 2020 นะครับมันจะมี ช่อง tweeter อยู่ด้านหน้าให้ใส่นะครับ สามารถนะครับที่จะเอาขานี้นะครับไปยึดใส่ได้เลยนะครับ ความไม่พอดีตรงนี้ครับเราสามารถตัดนะครับตัดแต่งนะครับเพื่อที่จะใส่ วางตำแหน่งให้มันพอดีได้นะครับหรือว่าเป็นหูช้างนะครับของ Mitsubishi นะครับ Triton Pajero นะครับตัวปี 07 ถึงปี 12 ก็ทำได้เช่นกันนะครับหรือว่าเราจะไปใส่ที่หูช้างนะครับ หรือจะไปแบบเจาะฝังที่ประตูนะครับก็จะมีบล็อกให้อีกแล้วนะครับ หลายรูปแบบมากนะครับ ในกล่องของเจ้ารุ่นนี้นะครับก็จะมีนะครับ คอนเดนเซอร์มาให้นะครับ แล้วก็ชุดสายมาให้ นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ audioQuart นะครับ Silk Dome Tweeter นะครับแล้วก็ AQ นะครับ T นะครับ 38HD AQ T38HD นะครับ ท่านที่อยากได้ Tweeter นะครับลักษณะแบบนี้นะครับที่มี ช่องทางเลือกให้เราหลายอย่างเหลือเกินนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีนะครับ เราจะฝังก็ได้นะครับฝังอย่างฝังกับหูช้างนะครับเราก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้นะครับ ขอบก็มีให้บางๆครับแล้วก็เป็นขอบแบบหนาด้วยนะครับทำให้นะครับเวลาที่เราจะ ฝังที่หูช้างอ่ะเราการเจาะรูต่างๆแล้วก็ไม่อาจจะไม่ต้อง เก่งจนเกินไปนะครับที่เราจะเจาะหูช้างนะครับ ครับ อันนี้คือหูช้างตัวอย่างนะครับเราก็สามารถวางเข้าไปได้เลย สวยเลยนะครับ อันนี้เป็นหูช้างรุ่นหนึ่งเห็นไหมครับสวยเลย นะครับหรือเราจะไปตั้งบนคอนโซลครับซึ่งก็อย่างที่บอกครับว่า คอนโซลเนี่ยมัน มีตำแหน่งที่วางให้เรียบร้อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ วางตำแหน่งแล้วก็ดูดีละ ถือว่านะครับเป็น tweeter ที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยนะครับ AQ นะครับ AQ Silk Dome Tweeter นะครับ รุ่นนะครับ AQT38HD นะครับ AQT38HD นะครับ สนใจก็หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเสียงรถยนต์ทั่วไปนะครับ หรือว่า จะทักมานะครับ ทักมาที่ ช่องของเราก็ได้เช่นกันนะครับ ที่เพจของเราก็ได้เช่นกันนะครับ ทักข้อความทิ้งไว้นะครับ หรือว่า นะครับ โทรมาในเพจของเราก็ได้ครับ วันนี้นะครับเราก็มารีวิวให้ดูกันครับ Tweeter นี่เป็นtweeter นอกจาก tweeter เป็นโดมผ้าแล้วนะครับ คอนเดนเซอร์ครับที่ให้มาครับเป็นยี่ห้อค่อนข้างจะดีเลย เป็นแบรนด์ของเขาเองครับ ครับ สนใจก็หาได้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเสียงรถยนต์ทั่วไปนะครับ ในเน็ตมีขายนะครับ แล้วก็ หรือจะซื้อที่เราก็มีเช่นกันนะครับ สนใจไงก็ ลองดูกันนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ tweeter ตัวหนึ่งให้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ชอบ tweeter แบบ Silk Dome นะครับ หรือว่า tweeter dome นะครับ ทั่วๆไปแบบนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ